ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ แฟนคลับทางช่องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ วัดปู่มหาศิลานะครับ พี่น้อง FC ครับเพิ่งจะมาฮอดเนาะครับเนาะนี่ ครับสาธุเอาน้ำกันได้อพี่น้อง FC ครับเพิ่งจะมาฮอดมาถึงเนาะ องค์หลวงปู่นั่งอยู่ องค์ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้บรรยากาศฝนตกนะครับ พี่น้อง FC ครับฝนตก เพิ่งจะเศร้านะครับฝนเพิ่งจะหยุด ครับแอดเดินทางมากอะฝนหยุดพอดีนะครับ ครับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นกะปัดน้ำออกจาก บริเวณทางเท้าเนาะครับเนาะเพราะว่ามันลื่น ครับมามื้อนี้กะ เป็นบุญของพี่น้อง FC เฮาเนาะครับเนาะเป็นบุญแล้วก็เพราะว่าพี่น้องเฮาได้มาเห็นชมบรรยากาศ แนวทาง ครับสวัสดีครับ เบิ่งชมบรรยากาศครับพี่น้อง FC ครับบรรยากาศ เอาจังค่อยเข้าไป ทำบุญนำกันครับพี่น้อง FC เข้าไปทำบุญนำกันเนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นทำงานนะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ พี่น้อง FC ก็ถนนเลื่อนนะครับเนาะ ปู่มหาศิลา
โอ้ปู่มหาศิลานะพี่น้อง
ครับผม
ครับมากับทีมงานหมด
เอาพี่น้อง FC แอดจะพาเบิ้งแนวทางนะครับเนาะหลายนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ครับมีแต่รางวัลพี่น้อง FC แจ็คอยู่แผงใดเนาะครับเนาะ เบิดไปเนาะรางวัลที่หนึ่ง ครับผมครับผมเดี๋ยวสิมาหยิบจับครับ มาพี่น้อง FC ครับชมบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับสาธุไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ของหลวงปู่ นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่แอดเดินทางมานะครับก็ ขอบุญบารมี องค์ปู่นะครับเนาะ นำกลุ่มนำคว้าง FC ของเซียนนาดีทุกคนนะครับก็ให้อยู่ดีมีแห้ง อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง FC สาธุบุญไปนำกันนะครับ ครับหลังจากนี้แอดก็จะไปทำบุญนะครับ เอาจังค่อยไปชมบรรยากาศ ต่อไปเนาะพี่น้อง FC เพราะว่ายัง อีกหลายนะครับ บรรยากาศที่แอดจะพาพี่น้องเข้า ไปเบิ้งไปชมไปกราบไหว้ปู่นำกันนะครับ ครับพี่น้อง FC มาแล้วก็มา ตามกำลังศรัทธานะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะครับเนาะจังไป เข้าไปหาปู่นะครับ ครับพี่น้องซี่หลังจากบูชาดอกไม้เราเนาะครับเนาะก็ ขึ้นมาเนาะครับเนาะ ครับขึ้นมา ครับขอพรปู่นะครับ ขึ้นมากับขอพรปู่เด้อพี่น้องซี่แล้วก็ โอ้ปู่บารมีปู่
พอเลยทั้งแม่ ไอ้ก็ลาผ้าคืน ไปทำบ่อไปเดินบนทางบน
ครับพี่น้องซี่พาพี่น้องเข้านะครับชมบรรยากาศ ครับล้อมรอบอยู่เทิง รูป ล้อใหญ่ขององค์ปู่เนาะครับเนาะแล้วก็อยู่สันเทิงนะครับเนาะ สูงนะครับพี่น้องซี่ ครับ ครับนี่คือด้านหลังนะครับ <coughs> ด้านหลัง องค์ปู่นะครับเนาะ ครับพี่น้องซี่อู้สูงครับครับใหญ่ ครับนี่ด้านหลังของปู่นะครับ ครับสิพาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศอยู่ข้างบนนะครับเนาะจงหอยเขา ไปหาปู่นะครับ สาธุเด้อพี่น้อง FC ครับสาธุสาธุเอานะครับ ขอบุญบารมีปู่นำคุมน้ำขว้างพี่น้อง FC ของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับนี่คืออยู่ข้างบนนะครับเนาะ สูงครับพี่น้อง FC ครับ ครับอยู่จุดทาง วัดเนาะครับเนาะปู่เพิ่น รับไอ้ญาติโยมรับ ที่เขาไปกราบไหว้นมัสการปู่อยู่ด้านทาง ถนนอีกข้างหนึงนะครับพี่น้อง FC ครับนี่คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับพี่น้อง FC หลังจากไปกราบไหว้ปู่แล้วนะครับเนาะกับไปฟังทางวัดนะครับ ครับพี่น้องก็ เดินทางมานะครับเวลาข้ามถนนระมัดระวังเพราะว่ารถมันเป็นถนนใหญ่นะครับถนนสี่เลนแล้วก็ ครับมีเจ้าหน้าที่เพิ่นคอยบริการนะครับพี่น้อง FC ครับมาฟังนี่ก็เป็น หมอง อยู่ในวัดนะครับ ฟังนี่ก็หมองปู่เพิ่น อยู่เนาะครับเนาะ มาพี่น้อง FC ครับ บรรยากาศอยู่ในวัดของปู่นะครับเนาะโอ้ย ครับงามนะครับ กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ครับสวัสดีครับ สาธุบุญน้ำครับบ่าวแหลม อันนี้หอระฆังบ่พ่อแต้มนี่
แม่น หอระฆัง
โอ้ยงามเลยทีเนี้ย ครับพี่น้อง FC ครับบ่ผิดบ่ถูกพี่น้องกะ ขออภัยนะครับเพราะว่าบางคำอาจจะใส่คำศัพท์บ่ถูก ก็มีนะครับเนาะ
ตายบ่ทุกขั้น ต้องถือละขั้นหนึ่ง คุยกับบ่าวแหลม กับเซียนนาดีพี่น้อง FC มานำกัน
เอามื้อนี้พี่น้อง FC
สามพี่น้องสามนามสกุล
เก็บบรรยากาศนะครับแนวทางจักสิมีบ่มีนะครับ
แต่ว่าก็จะเบิ่งลอตเตอรี่ละ
บ่ได้เน้นนะครับเนาะแนวทางมื้อนี้นะครับเนาะ
ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับเพื่อบางที่เฮา อาจจะมีโชคมีหมานมีโชคมีลาภไปนำกัน
ออกกล้องหมูยันจะบ่ได้ออกกล้องเนาะ
ครับ
ผู้บ่ไหวแล้วบ่าวแหลม
ว้าตัวงามครับพี่น้องสิ ลมเย็น ครับลมเย็นนะครับ ครับพี่น้องซี่ ครับอยู่วัด ปู่มหาศิลานะครับ ครับอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องซี่สิ่งใดดีสิ่งใดงามนะครับ พี่น้องเฮากะ อธิษฐานเอานะครับเนาะนี่คือ องค์ปู่พญานาคนะครับ องค์สีเขียวกับองค์สีขาวนะครับ พี่น้องซี่ ครับเก็บบรรยากาศทุกหม่องทุกมุมนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ไปทางใดมีแต่ลอตเตอรี่นะครับเต็มอยู่พี่น้องซี่ครับจากบางบ้านอยู่หม่องจังใดนะครับเนาะ มีน้ำเจ้าใดก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาพี่น้องเฮาคือกันนะครับเนาะ ครับครับมาด้านนี้นะครับ พี่น้องซี่กับองค์ปู่เวสสุวรรณนะครับ ครับพี่น้องเฮาที่เดินทางมาเพิ่นก็มาทำบุญอยู่ทุกจุดเนาะครับเนาะก็คือ มาขอพรนะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ เอายัดกับขอพรให้พี่น้อง FC เฮาคือกันนะครับเนาะ ครับ ให้พี่น้อง FC โชคหมานเด้อมื้ออื่นนะครับเนาะ ครับ ว่าจะเป็น รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับก็ขอให้พี่น้องเฮา สุขสมหวังกันทุกคนนะครับ ครับแอดขอพร ให้เพื่อพี่เพื่อน้องอยู่แล้วนะครับเนาะ อ้าวพี่น้องซี่งามครับงามเนี่ยนะครับ ครับบรรยากาศอยู่ ของวัด ปูนะครับเนาะ ครับพี่น้องซี่ครับ แอดก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับพี่น้องซี่เพราะว่าคลิปนี้นะครับบ่มีตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับบ่มีตัวเลขแนวทางแต่แอดก็เสี่ยง หยิบจับลอตเตอรี่ได้ชุดหนึ่งนะครับเนาะ เอาจังค่อยไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ เพราะว่า มาทำบุญเท่านั้นนะครับเนาะ เพียงแต่ว่าเสี่ยง โชคเสี่ยงลาภก็คือหยิบจับลอตเตอรี่ชุดเดียวนะครับเนาะ ถ้าโชคถ้าหมานนะครับเนาะก็หยิบ เดินทางมาหาปู่อีกคือเก่านะครับให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อเด้อปู่ครับมื้อนี้ก็ มาแวะกินข้าวอยู่ ปั๊มน้ำมันนะครับก็เลย คุยกับพี่กับน้องเฮาถ่ายคลิปนะครับ เราก็จังค่อยสิ เดินทางกลับนะครับพี่น้องที่อะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน <laughs> หัวเปียกหัว นี่มันแล้วพี่น้องที่ เอาพี่น้อง FC ครับมาทำบุญนำปู่นะครับมื้อนี้ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะก็ได้ชุดเดียวนะครับเพราะว่าตังเบ้าหลายถือว่าเป็นเสียงโศกเสียงลาภของเฮาแล้วก็เจตนารมณ์ของเฮาก็คือ มาขอพรปู่เนาะครับเนาะขอพรปู่ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับให้พี่น้อง FC ของเซียนนาดีทุกคน ขอบุญบารมีปู่หลวงปู่มหาศิลาเนาะครับเนาะนำคุมน้ำคว้างครับปู่นะครับเพิ่นพักผ่อนนะครับตอนแอดมานะครับเพราะว่าเวลาพักผ่อนก็เลยบ่รอปู่ก็ไปกราบไหว้แต่อยู่ในหุ่นปั้นของปู่นะครับ แล้วก็เดินทางกลับนะครับทำบุญแล้วก็เดินทางกลับ เอาให้โชคให้หมานกันทุกคนเด้อพี่น้อง FC ครับเพื่อบางที่อาจมีโชคนำแอดนะครับหรือว่ามันออกมาอีหลีจะเสียดายได้อพี่น้องเฮานะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นำนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ